สวัสดีค่ะ วันนี้บริษัท Hospitop Equipment จำกัด จะมาแนะนำเครื่องดูดเสมหะชนิดเคลื่อนย้ายได้ ยี่ห้อ ATMOS รุ่น LC27 จาก ATMOS MedizinTechnik ประเทศเยอรมนี โดยมี 2 ตัวเลือกคือรุ่นที่ไม่มีแบตเตอรี่ในตัว และรุ่นที่มีแบตเตอรี่ในตัว เครื่องดูดเสมหะชนิดเคลื่อนย้ายได้ ยี่ห้อ ATMOS รุ่น LC27 ตัวเครื่องมีขนาดประมาณ 28.6 x 24.3 x 11.8 เซนติเมตร สำหรับรุ่นไม่มีแบตเตอรี่มีน้ำหนัก 1.9 กิโลกรัม ส่วนรุ่นที่มีแบตเตอรี่ในตัวจะมีน้ำหนัก 3.3 กิโลกรัม เครื่องมีความดัง 65 เดซิเบล ตัวเครื่องสามารถทำแรงดูดได้สูงสุด 27 ± 3 ลิตรต่อนาที ใช้เวลาในการชาร์จ 12 ชั่วโมง หากไม่ได้ใช้งานควรชาร์จแบตเตอรี่ให้เต็มทุกๆ 3 เดือน ตัวเครื่องมีไส้กรองสำหรับกรองเชื้อโรค ไวรัส และแบคทีเรีย และป้องกันไม่ให้สารคัดหลั่งย้อนกลับเข้าสู่ตัวเครื่องได้ ที่จับยกเครื่อง ปุ่มปรับสุญญากาศ มาตรวัดสุญญากาศ กระบอก suction ไส้กรองแบคทีเรียและไวรัส อะแดปเตอร์สีน้ำเงิน สายซิลิโคน ปุ่มเปิดปิดเครื่อง ปุ่มสำหรับปลดกระบอกออกจากตัวเครื่อง ช่องเชื่อมต่อสำหรับชุดจ่ายไฟหลัก ไฟแสดงสถานะการชาร์จแบตเตอรี่ ที่พักสายซิลิโคน เติมน้ำประมาณ 10-20 มิลลิลิตร ลงกระบอกสารคัดหลั่ง จะช่วยป้องกันไม่ให้สารคัดหลั่งแห้งติดกระบอก ใส่ฝากระบอกเข้ากับตัวกระบอก โดยหมุนตามเข็มนาฬิกาแล้วหมุนให้แน่น ใส่ไส้กรองแบคทีเรียและไวรัส ลงในช่องและหมุน 1 ใน 4 ส่วนตามเข็มนาฬิกา ห้ามใช้งานอุปกรณ์โดยไม่มีไส้กรองแบคทีเรียโดยเด็ดขาด วางกระบอกรองรับสารคัดหลั่งเข้ากับตัวเครื่อง โดยให้วางก้นกระบอกเข้ากับฐาน และดันกระบอกเข้าไปให้ติดกับตัวเครื่อง ขณะเดียวกันก็ให้กดปุ่มสีฟ้าด้านบนไว้ ดันเข้าจนสุดแล้วปล่อยปุ่มสีฟ้าออก ตรวจสอบให้แน่ใจว่ากระบอกเข้าที่อย่างแน่นหนา ใส่อะแดปเตอร์สีน้ำเงินเข้าไปที่ฝาของกระบอก โดยหมุนอะแดปเตอร์สีน้ำเงิน 1 ใน 4 ส่วนตามเข็มนาฬิกา จากนั้นต่อสายซิลิโคนเข้ากับอะแดปเตอร์สีน้ำเงิน แล้วต่อ fingertip เข้ากับสายซิลิโคนอีกด้าน สามารถเสียบสายซิลิโคนไว้ที่พักสายซิลิโคน เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการใช้งาน เสียบปลั๊กไฟหลักเข้ากับด้านหลังของอุปกรณ์ และเสียบเข้ากับเต้ารับ สำหรับรุ่นที่มีแบตเตอรี่ในตัว เพื่อยืดอายุการใช้งานและอายุการใช้งานแบตเตอรี่ ให้เปิดอุปกรณ์เมื่อต้องการใช้งานเท่านั้น และต้องชาร์จแบตเตอรี่ให้เต็มทุกครั้งก่อนใช้งาน ซึ่งในขณะที่กำลังชาร์จแบตเตอรี่ ไฟ LED สีเขียวจะสว่างขึ้น LED สีเขียว 2 ดวงหมายถึงแบตเตอรี่มากกว่า 60% 1 ดวงหมายถึงแบตเตอรี่ 20-60% และสีแดง 1 ดวงหมายถึงแบตเตอรี่น้อยกว่า 20% กดปุ่มเปิดสวิตช์เพื่อเปิดเครื่องจะมีไฟแสดงสถานะการทำงานสีเขียวสว่างขึ้น ตัวปั๊มจะเริ่มทำงาน ให้หมุนปุ่มปรับสุญญากาศไปทางเครื่องหมายบวกตามแรงดูดที่ต้องการ จากนั้นปิดช่องลมของสายดูดเพื่อทดสอบแรงดูด หมุนปุ่มปรับสุญญากาศอีกครั้งจนกระทั่งมาตรวัดแสดงแรงดูดที่ต้องการ ในการลดแรงดันสุญญากาศ ให้หมุนตัวปรับปุ่มสุญญากาศไปทางเครื่องหมายลบ หากปรับสุญญากาศมากเกินไป ผู้ป่วยอาจได้รับบาดเจ็บสาหัส ควรหมุนปรับระดับสุญญากาศตามความเหมาะสมของผู้ป่วยแต่ละราย คอยสังเกตปริมาณของสารคัดหลั่งในกระบอกรองรับเสมหะ ล้างกระบอกรองรับเสมหะทันทีที่สารคัดหลั่งมีปริมาณครึ่งหนึ่งของกระบอก หากกระบอกเก็บสารคัดหลั่งเต็มจะไม่สามารถใช้งานอุปกรณ์เพื่อดูดต่อได้ เมื่อต้องการปิดเครื่อง ให้หมุนปุ่มปรับสุญญากาศไปทางลบจนสุด แล้วกดปุ่มปิดสวิตช์ แล้วดึงปลั๊กไฟออกจากเต้ารับทุกครั้งเพื่อเป็นการถนอมเครื่อง ปิดเครื่องและถอดปลั๊กทุกครั้งหลังใช้งาน ควรสวมอุปกรณ์ป้องกันทุกครั้งเพื่อลดความเสี่ยงต่อการติดเชื้อ ถอด fingertip สายซิลิโคน อะแดปเตอร์สีน้ำเงินและกระบอกออกจากตัวเครื่อง ถอดกระบอกใส่สารคัดหลั่งออก โดยการกดปุ่มปลดกระบอกออกจากตัวเครื่องและหยิบกระบอกออก ถอดฝากระบอกใส่สารคัดหลั่งออก โดยหมุนฝา1 ใน 4 ส่วนทวนเข็มนาฬิกา เสร็จแล้วทำความสะอาดโดยล้างอุปกรณ์ทั้งหมดด้วยน้ำยาล้างขวดนมเด็ก หรือโซเดียมไฮเปอร์คลอไรด์ตามด้วยล้างน้ำสะอาด จากนั้นเช็ดด้วยผ้าสะอาดแล้วผึ่งให้แห้ง ควรทำความสะอาดทุกครั้งหลังเลิกใช้งาน เมื่อเปลี่ยนผู้ป่วยควรเปลี่ยนไส้กรอง fingertip สายซิลิโคน อะแดปเตอร์สีน้ำเงินใหม่เสมอ เปลี่ยนไส้กรองแบคทีเรียและไวรัส โดยหมุนไส้กรองทวนเข็มนาฬิกาแล้วดึงไส้กรองออกจากช่อง จากนั้นใส่ไส้กรองอันใหม่เข้าไปในช่องกรอง แล้วหมุน1 ใน 4 ส่วนตามเข็มนาฬิกา ควรเปลี่ยนไส้กรองใหม่ทุกๆ 14 วัน ห้ามล้างหรือนึ่งไส้กรองแบคทีเรียและไวรัส หากไส้กรองมีการเปลี่ยนสีหรือมีคราบสกปรกควรเปลี่ยนไส้กรองใหม่ทันทีเพื่อป้องกันแบคทีเรียและไวรัส ทำความสะอาดตัวเครื่องโดยใช้ผ้าสะอาดชุบน้ำหมาดๆเช็ดบริเวณรอบของตัวเครื่อง ควรทำความสะอาดเป็นประจำ หากมีข้อสงสัยหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับสินค้าและผลิตภัณฑ์ กรุณาติดต่อบริษัท Hospitop Equipment จำกัดค่ะ